สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มีลูกค้านะครับผมเดินทางมาจากนครสวรรค์นะครับระหว่างทางเราก็ไปรับลูกค้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกค้านั้นมารับรถในวันนี้แล้วจะต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็เอกสารจะวุ่นวายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมารอฟังจากปากลูกค้ากันได้เลยครับผมครับเออไม่ทราบว่าวันนี้คุณลูกค้าเดินทางมาจากที่ไหนครับ
จากนครสวรรค์ครับ
การเดินทางมานี่ยุ่งยากไหมพี่
ไม่ครับ
คือนึกยังไงถึงตัดสินใจซื้อรถกับทางเราครับ
อ๋อพอดีไปเจอใน Facebook ครับดูว่ารถใหม่ก็เลยเข้ามาดูครับก็ถูกใจก็เซ็นสัญญาเลยครับ
แล้วก็เรื่องเอกสารนี่ยุ่งยากไหมพี่
ไม่ครับก็เสร็จวันเดียวรู้ผลเลยครับ
ตอนวันรับรถวันนี้นะครับต้องมีเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมพี่
ไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทเลยครับ
โอเคครับแล้วก็เรื่องการบริการของทางเรานี่เป็นไงบ้างพี่
ก็บริการดีครับวันมารับรถก็มีคนไปรับมาครับ
โอเคครับผมแล้วก็มีอะไรที่ว่าจะฝากถึงลูกค้าท่านถัดไปไหมพี่
รถดีครับรถสวยบริการดีครับ
ก็รบกวนคุณลูกค้าแค่นี้นะครับผมก็ขออวยพรให้ลูกค้าโชคดีร่ำรวยนะครับขอบคุณครับ นี่นะครับผมก็เป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับจากลูกค้าที่เดินทางมาจากจากต่างจังหวัดนะครับก็ถึงลูกค้าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าทางเราเนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายไม่มีค่าบริการใดๆแน่นอนนะครับผมแล้วก็รถมีรับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะครับผมนึกถึงรถยนต์มือสองครั้งใดนะครับผมให้นึกถึง KRsmartCar กิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์นครปฐมครับผมฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ